Microsoft ผลิตภัณฑ์ล้มเหลวหรือหมดอายุแก้ไขง่ายๆ ตามนี้เลยครับ อันดับแรกเนี่ยเราออกจาก Microsoft Excel ตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ แล้วกดไม่ต้องเซฟแล้วกัน ตรงนี้เนี่ยเข้าไปที่ This พี ซี ครับ เลื่อนหาไดรฟ์ C และก็ Program Files เลื่อนหา Microsoft Office คลิกเข้ามาแล้วก็ Microsoft Office หรือ Office สิบหก ตัวนี้ เลือกตัวที่ สาม ครับ ที่เป็นไฟล์แอปพลิเคชันนะ ชื่อตามนี้กดคลิกขวา Run Admin ตรงนี้เนี่ยน่าจะเด้งมาแล้วก็หาย แล้วกดอีกทีนึงเพื่อความชัวร์ปุ๊บ เสร็จปุ๊บลองเข้า Excel ดูซิว่ามันยังใช้งานได้ไหม มันหายล้มเหลวแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ อ่ะ ตรงนี้เนี่ยน่าจะยังแก้ไม่หาย แก้ไม่หายเราก็จะทำวิธีการลบออกครับ ลบแอปออก ลบซอฟต์แวร์ตัวนี้ออกด้วยเข้า Google ครับ search คำว่า Microsoft Office หรือ Microsoft อย่างเดียวก็ได้ และเลือกอันแรกกดคลิกเข้าไป เสร็จปุ๊บ หาคำว่าการสนับสนุนนะครับ กดคลิก เลือกคำว่าติดตั้ง Microsoft สามหกห้า คลิกเข้ามา เลื่อนด้านล่างแก้ปัญหาและการถอนติดตั้ง เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ หาคำว่าปัญหาขณะพยายามติดตั้ง และเลือกการถอนติดตั้งตรงนี้ได้เลย กด Open Get Help ตัวนี้รอให้มันคำนวณอะไรแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นการถอนติดตั้งวิธีใหม่ที่ Microsoft เขาอัปเดตมาเพื่อให้ร่นระยะเวลาแล้วก็ไม่ต้องเปลืองไฟล์ในคอมพิวเตอร์เราด้วย ตรงนี้เนี่ยเราถามเขาถามว่าเราจะแบบว่าถอนติดตั้งไหมอะไรเงี้ย น่าจะประมาณนั้นนะ ถอนติดตั้ง Microsoft สามหกห้า สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันสิบเก้า สองพันสิบหก ไหม ถ้าใช่ก็กดใช่ครับ หรือเราอาจจะก๊อปตรงนี้เนี่ยไปแปลภาษาได้เหมือนกันนะ เขาเขาสามารถแปลภาษาได้เหมือนกัน เพื่อความไม่ชัวร์เนี่ย ได้รับความยินยอมจากคุณให้เรียกตัวแก้ปัญหาเพื่อถอนการติดตั้ง Microsoft สามหกห้า หรือ Office หรือไม่ เรากด Yes ไปแล้วใช่ปะเราก็รอจนกว่าหน้านี้จะขึ้น เขาก็จะสแกนหาว่าเรามีเวอร์ชันอะไรที่เขาสามารถถอนติดตั้งได้ อันนี้แหละรอแป๊บหนึ่ง อันน่าจะถอนติดตั้งเสร็จแล้วนะ เพราะว่าไอ้หน้าเมื่อกี้มันหายไปแล้วผมไปเข้าห้องน้ำมากลับมาหายมาแล้ว เสร็จแล้ว แต่ถ้าใครเนี่ยถอนติดตั้งตรงนี้ไม่ได้เนี่ยเรากดตรงนี้ continue ตรงนี้เพื่อให้เขาบอกว่าเราต้องไปถอนติดตั้งอะไรยังไง แต่ว่าง่ายๆเลยเดี๋ยวผมสอนสำหรับใครที่ถอนติดตั้งวิธีนี้ไม่ได้เนี่ยเข้าไปที่ search ครับตัวนี้เขียนว่า control panel คลิกเข้ามา กดมาที่โปรแกรมครับ โปรแกรม and and ตัวนี้เดี๋ยวขอขอไปศึกษานิดนึง คลิกเข้าไป เลื่อนหา Microsoft Office เนาะเรากดอย่างตัวนี้กดที่ขวา uninstall ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ถอนติดตั้ง ขั้นตอนต่อมาเลยก็คือการติดตั้งและอ่ะมาการตัวนี้ออกเรา search คำว่า Office Deployment Tool นะครับ เลือกอันแรกเลยครับ ที่เป็น ดับเบิลยู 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 ดอท ไมโครซอฟท์ ดอท คอม มานะ กดคลิกเข้ามา อันนี้เนี่ยเวอร์ชันหรืออะไรเนี่ยเราไม่ต้องสนใจเลย เพราะว่าเราจะเอาแค่ไฟล์บางตัวของตัวนี้เพื่อไป modify แต่รับรองว่าถูกกฎของ Microsoft แน่นอน แล้วก็ไม่ได้ไป ทำอะไรพิเรนแน่นอน กดดาวน์โหลดครับ อันนี้ผมขอลบขอมาหน้าเดสก์ท็อปดีกว่าสร้างไฟล์ใหม่นะ แนะนำให้สร้างไฟล์ใหม่ เพราะไฟล์พวกนี้เนี่ยทำเสร็จเนี่ยเราถอนติดตั้งได้เลย กดแปดแปดแปดเป็นไฟล์นะทำตามผมก็ได้ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราก็ลบอยู่ดี กดคลิกเข้าไปใน แปดแปดแปด ครับ และกดตัวนี้ ตามจริงมันจะไม่มีวงเล็บหนึ่ง กด save ครับเราจะได้ไฟล์หนึ่งไฟล์ไปแล้วนะ กดตัวนี้กาออกใหม่อันนึง config office และก็เลือกคำว่า Microsoft สามหกห้า App Admin Center คลิกเข้ามาครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะ กด Create ครับ เลือกเป็น หกสิบสี่ บิต หรือ สามสิบสอง บิต แล้วแต่ระบบปฏิบัติการของเพื่อนๆได้เลยนะครับ หรือกดที่รูป Start ตั้งค่าตัวนี้ ตัวนี้กด System ครับ เลื่อนลงมาตรง About ก็จะมีเขียนอยู่ว่าระบบ System Type เนี่ยเราเป็น หกสิบสี่ หรือ สามสิบสอง หรือ แปดสิบหก กับ สามสิบสอง เนี่ยคืออันเดียวกัน หกสิบสี่ คือ หกสิบสี่ อย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นของผมเนี่ยเป็น หกสิบสี่ ก็กด หกสิบสี่ ครับอ่า Office Suite ก็คือเราจะเลือกเวอร์ชันไหน แต่ผมเนี่ย ตอนนี้ผมใช้เป็นอืม Professional แล้วกัน Plus สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะว่า สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมันทันสมัยก็จริง แต่ว่าระบบการถอนติดตั้งเนี่ยยังไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่ แต่ว่าเอาปีใหม่เลยดีกว่า เออ ไอ้ส่วนด้านล่างเนี่ยเราไม่ต้องเลือกอะไรเลยนะ เราไม่ต้องไป modify อะไรเขาเลย โปรแกรมที่เราอยากได้เนี่ยหลายๆคนถามมากว่าอยากได้ตรงนู้นตัวนี้อะไรเงี้ย นี่เราเลือกตรงนี้เลย เราเลือกตรงนี้ได้เลยว่าเราอยากได้อะไรไม่อยากได้อะไร ของผมเนี่ยตัวนี้ผมไม่น่าได้ใช้ OneNote ไม่ได้ใช้ PowerPoint ใช้อยู่อ่า Word ใช้ Excel ใช้ OneDrive Desktop ไม่ใช้ครับ ตัวนี้ไม่ใช้ไม่ใช้นี่ผมใช้ สาม ตัว กด next ได้เลย ส่วนภาษาใครอยากได้ภาษาอังกฤษก็เลือกภาษาอังกฤษตัวนี้ได้เลยนะครับ United States ใครอยากได้ภาษาไทยเลื่อนลงมาด้านล่างเลยไทย แต่ผมเป็นภาษาอังกฤษละกัน เพราะว่าเผื่อเอาไว้สอนเพื่อนๆทำอะไรใน Word Excel PowerPoint อะไรเงี้ย มันต้องใช้เป็นภาษาที่คนใช้ทั่วๆไปก็คือภาษาอังกฤษในสำนักงานนะนะ กด next ครับ ตัวนี้กด next next ครับ next อันนี้ไม่ต้องรู้อะไรเยอะมากมาย เพราะว่าไม่ได้ไปใช้อยู่แล้วนะครับ กด finish ตรงนี้เขาก็จะมีสรุปให้ดูว่าเราตั้งค่าอะไรไปบ้าง ดูง่ายๆก็คือ product หกสิบสี่ เวอร์ชัน Update Channel เนี่ยเวอร์ชันตัวนี้น่าจะดูแค่ สอง จุดครับ เออภาษาเราดูดีๆว่าถ้าภาษาไทยก็จะเป็นไทยเนาะอันนี้ภาษาอังกฤษเนาะเลื่อนลงมาเลย Export ครับ ติ๊กถูกข้างบน โอเค ติ๊กถูกตัวนี้ แล้วก็ชื่อไฟล์ตัวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ กด Export เลือกให้มันอยู่ในไฟล์ แปดแปดแปด แต่ของผมมันอยู่อยู่แล้ว ก็กด Save ไปได้เลย เรียบร้อย กดกาออกครับ ไฟล์ แปดแปดแปด อยู่นี่นะ เรากดคลิกเข้าไป อันดับแรกเราต้องมาแตกตัว Office Deployment Tool ก่อน กดคลิกขวาแล้วก็ Run Admin ได้เลย กดติ๊กถูกตรงนี้ กด Continue เราเลือกให้ไฟล์ที่เราแตกเนี่ยมาอยู่ไหนก็คือ แปดแปดแปด นะครับ กดโอเค Successfully เรียบร้อย ตัวนี้เราลบได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ที่เราได้มาก็ลบเหมือนกัน เท่าที่เราแตกมาเราได้ตัวก่อนหน้านี้ก็คือตัวนี้กับอีกตัวหนึ่งตัวนี้ สอง ตัว ตัวนี้มีอยู่แล้วนะ เราลบทิ้ง ที่แตกได้คือก็คือ สอง ตัวนี้ Setup กับ เอ็กซ์ หกสิบสี่ เนี่ย เราลบ เอ็กซ์ หกสิบสี่ ออก เพราะว่าเราจะใช้ตัว configuration ตัวนี้แทนที่เรา modify มาเมื่อกี้นะ เราใช้ สอง ไฟล์นี้เท่านั้น ขั้นตอนต่อมาครับ กด search ครับ search ว่า ซี เอ็ม ดี ไม่ใช่ละ ซี เอ็ม ดี คลิกขวา run admin นะครับ เน้นย้ำว่าคลิกขวา run admin เสร็จปุ๊บขั้นตอนแรกที่เราจะพิมพ์เนี่ย เราพิมพ์ ซี ดี ครับเลยเว้นเว้นวรรคนะครับ เว้นวรรคโทษทีรวมไปหน่อย แล้วมาเอาที่อยู่ตรงนี้ก๊อปทั้งหมดเลย มาใส่ตรงนี้ปุ๊บ enter ซี ดี ก็คือ change director หรือว่าคำสั่งให้มันเคลื่อนย้ายไปอยู่ในไฟล์นี้ คือ command prompt เนี่ย ตอนนี้อยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว อยู่ไม่อยู่เราเช็คได้ง่ายก็คือ dir direct director น่าจะ director นะ เช็คดูซิว่าไฟล์ครบไหม configuration ตัวนี้ใช่ setup ตัวนี้ใช่ อ่ะ ถือว่าครบเข้ามาถูกไฟล์ เสร็จปุ๊บ เราก๊อป setup ตัวนี้ครับ ก๊อปมานะ ก๊อปวางครับ เว้นวรรค slash แล้วก็ก๊อปตรงนี้มาประมาณถึงตัว A นะครับ ก๊อปมาวาง ลบตัว A ใส่ตัว E เว้นวรรคครับ แล้วก็ก๊อปตัวนี้ทั้งดุ้นเลยนะ ใส่ไป กด enter เท่านี้ติดตั้งยังไม่เสร็จนะ แต่เป็นขั้นตอนในการติดตั้งรอระหว่างใกล้เสร็จ ถ้าใครขึ้นอย่างนี้ถือว่าเกือบเสร็จสิ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แค่รอให้มันถึงหลอดตรงนี้เต็ม แล้วก็เข้าไปเช็คในโปรแกรม ระหว่างนี้ผมก็จะเร่ง speed ให้เพื่อนๆละกัน เพื่อให้ไม่ต้องรอนาน เพราะว่าตรงนี้ใช้เวลารอ สิบถึงสิบห้า นาทีได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมไปกินน้ำก่อนครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วก็กด cancel ออกไปได้เลยนะครับ ตัวนี้กาออกแล้วก็ command prompt กาออก ไอตัว แปดแปดแปด เนี่ยลบทิ้งได้เลยนะครับ ไม่ต้องเก็บไว้ให้เปลืองพื้นที่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า Excel ผมผมส่วนใหญ่ผมใช้ Excel ดูว่า Excel เนี่ยใช้ได้ปกติไหมเอออ่าเป็นตัวนี้ก็ได้ อันนี้นะไม่เกี่ยวอะไรนะ เพราะว่าผมเชื่อมไฟล์ไว้มันก็เลยเตือนนิดหน่อย แต่ว่าแก้ไขอะไรพวกนี้เนี่ยแก้ไขได้ปกติแล้วนะ แก้ไขได้ปกติแล้ว ไม่มีปัญหาอะไรเลยตรงนี้ ที่ว่า Option นะตัวนี้ดูสิว่าวันหมดอายุมันมีไหม เพราะว่า สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยผมไม่ค่อยใช้สักเท่าไหร่นะ ก็เลยไม่ค่อยรู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหน แต่ว่าน่าจะ add เขาอ่ะตัวนี้เนี่ยมันจะเตือนอยู่ว่าเออมันยังไม่เสร็จสิ้นนะ แต่ว่าเราใช้งานได้ปกติเลยครับ เออเราใช้ได้ปกติเลย ถ้าใช้ไม่ได้ปกติเนี่ย ด้านหลังชื่อไฟล์ต่างๆเนี่ย มันจะเขียนว่าผลิตภัณฑ์ล้มเหลวอะไรประมาณนั้นอะมันไม่สามารถแก้ไขแบบนี้ได้ เออ แก้ไขอะไรไม่ได้ใช่ไหม พอแก้ไขอะไรไม่ได้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะขึ้นเป็นสีเทาหมด เราก็แก้ไขอีกวิธีนึงเลยแล้วกันว่า ถ้าเราถอนติดตั้งแล้ว ติดตั้งใหม่ยังเป็นอยู่เราก็เข้าไป This พี ซี เหมือนเดิม เหมือนขั้นตอนแรกเลยคือเข้าไดรฟ์ C และหา Program Files ครับ เลื่อนหา Microsoft Office แล้วก็ Office สิบหก ตัวที่ สอง ตัวนี้กดคลิกขวาและ Run Admin ได้เลย รอให้มันกระพริบจนกว่ามันจะหาย ถ้ามันไม่หายก็กดกาออก Run ใหม่ มันก็จะหายอย่างนี้ จบนะครับ ในวิธีที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันสามารถใช้ได้ประมาณ สอง เดือน ก็คือถอนติดตั้งใช่ไหม ถอนติดตั้งปุ๊บ ติดตั้งใหม่ ใช้ได้แหละ หนึ่ง เดือน พออีกเดือนนึงเนี่ยมันหมดอายุว่ะ ก็เข้า This พี ซี ครับก็คือขั้นตอน สอง ก็คือไดรฟ์ C Microsoft ก็คือเข้าไปตรงเนี้ย Program Files Microsoft Office Office สิบหก แล้วก็ตัวที่ สาม ที่เป็นแอปพลิเคชันกดคลิกขวา Run Admin ตัวนี้ก็จะใช้ได้อีกเดือนหนึ่งรวมเป็น สอง เดือน โดยที่ไม่เสียตังค์เลย แต่ว่าแนะนำว่าถ้าใครมีงบก็ เสียตังค์ดีกว่า มันจะถือว่าเป็นการสนับสนุนให้เขาพัฒนาโปรแกรมให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยใครลองทำตามวิธีผมแล้วติดตั้งได้ไม่ได้ยังไงลองคอมเมนต์ดู จะได้เอาไปปรับปรุงแก้ไขสำหรับวิธีที่ผมแก้ไขได้นะ ลองพิมพ์มาว่ามีปัญหาอะไรตรงไหนติดขัดอะไร ถ้าแก้ได้เดี๋ยวจะมาทำคลิปแก้ให้ในช่อง Upgrade Skill เดี๋ยววันนี้ขอฝากไว้นี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Upgrade Skill เช่นเดิมไปแล้วครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ